พูดถึงงานในวันนี้นะคะตี๋ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดแคมเปญโชคดีปีมังกรของทางโรบินสันค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ห้างโรบินสันเชิญตี๋มาเปิดแคมเปญในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น Happy Chinese New Year 2024 ของห้างโรบินสันในปีนี้นะครับโชคดีปีมังกรก็ ดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็วันนี้เตรียมพร้อมที่จะมาช้อปปิ้งด้วยครับช็อป item ใหม่ๆแล้วก็สินค้ามงคลจากทางโรบินสันนะครับในทุกๆอย่างเลยทั้งเสื้อผ้าทั้งของใช้ไฟฟ้าหรือว่านาฬิกาหรืออะไรครับมีให้ช็อปหลากหลายแบรนด์มากๆเลยครับแล้วยิ่งปีใหม่ปีตรุษจีนปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะเสริมมงคลให้กับตัวเองก็เลยมาช็อปเสื้อผ้าใหม่ๆแล้วก็สินค้าใหม่ๆเข้าบ้านครับ
แคมเปญจะมีอะไรส่วนลดมากมายให้กับผู้ที่มาใช้บริการที่โรบินสันบ้าง
แคมเปญมีส่วนลดหลากหลายมากครับ มีลดสินค้าใหม่ลดสูงสุดถึง 30% เลยนะครับ หรือว่า cashback มากสูงสุดจนถึง 6,500 บาทด้วยครับ และคนที่เป็นนักช็อปเนี่ยช็อป60,000 บาท ยอดครบ 60,000 บาทเนี่ยก็จะได้ส่วนลดอีกมากมาย แล้วยังไม่พอเนี่ยยังจะมีน้ำสำหรับน้ำมงคลแถมให้กับคนที่มาช้อปปิ้งที่ห้างโรบินสันอีกด้วยครับ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะสำหรับหลายๆคนที่กำลังหา
ครับ
ที่มาช้อปปิ้งแล้วก็ในช่วงที่ต้อนรับตรุษจีนนี้ด้วยต้องมาที่โรบินสันเลย
ครับ ครับตรุษจีนปีนี้นะครับก็เป็นปีใหม่จีนอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งที่ห้างโรบินสันกันเยอะๆครับเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆเนี่ยโอ้โหมีแค่วันที่25 มกราคมนี้จนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับและแคมเปญนี้นี่คือส่วนลดเยอะแล้วก็จัดหนักมากๆและยังได้ของแถมและเป็นของสิริมงคลอีกด้วยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาช้อปปิ้งที่ห้างโรบินสันได้ทั่วประเทศเลยครับ
นี่ค่ะถามนิดนึงคราวที่แล้วติบอกว่าจะมี
ครับ
meeting กับเต้ตีอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไปประมาณ 85% ละ
เออ
ใกล้ใกล้ที่จะถึงวันงานในวันที่ 3 และ 4 กุมภาพันธ์ก็บอกเลยว่างานนี้เตรียมพร้อมแบบทั้งโชว์พิเศษทั้งชุดพิเศษแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรในงานอีกมากมายให้แฟนๆได้ติดตามครับ
แฟนๆว้าวกันไหมพอได้รู้ว่าเออจะมี meeting เราอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็น fan meeting ครั้งแรกที่ได้นอนค้างคืนกับเต้ตีด้วย
เออ
เราทำ fan meet มาแบบ 7-8 ปีละปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราพิเศษกว่าเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ร่วมกัน2วันเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆมากบัตรค้างคืนคือขายหมดแบบเร็วมากๆครับ
พอมันเป็นเรื่องต้องแบบว่าต้องค้างคืนหรือใช้เวลาร่วมกัน2 วันอย่างเงี้ยกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมากขึ้น
ครับ มากขึ้นครับเพราะว่าก็จะมีกิจกรรมตอนกลางคืนด้วยที่แบบว่าเต้ตีมีใส่ชุดนอน
ต้องเตรียมอะไรไว้ยังไงขนาดไหน
เออ
เพื่อแบบมีความน่ารักคู่กันแล้วก็เราจะมี ร้องเพลงกล่อมเข้านอนด้วย
เออ
เป็น feel แบบ camping camping ด้วยไหม
feel แบบเหมือนเราไป chill กับเพื่อนที่ทะเลอย่างเงี้ยครับใช่
เออเออ
เหมือนปาร์ตี้ชุดนอนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
camping ด้วย ใช่ปาร์ตี้ชุดนอนแล้วก็ตอนเช้ามาก็มี
เออ
morning call ด้วย
เออ เรียกว่าครั้งนี้ก็คือพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลย
เรียกได้ว่าแฟนๆก็ได้ฟินจัดเต็มแน่นอนครับ
คาดหวังขนาดไหนครับ ตัวเราเอง
ก็เต็มที่เลยครับก็ทำให้แบบสุดสุดกำลังเลยแล้วก็บัตร ต่างๆที่เขาจ่ายเข้ามาเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือเราใช้กับงานนี้ 100% เลยเต็มที่ไปเลยแบบว่าให้แฟนๆได้เต็มที่เลยเต้ตีก็ทำด้วยใจอย่างเดียวครับ
เรียกว่า เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนที่แฟนซื้อบัตรมา
เรียกว่ามาครั้งหนึ่งก็คือคุ้มเลยเพราะว่า เรามีการเดินทางให้ด้วยแบบว่ามีรถสาธารณะเพื่อรับส่งระหว่างกรุงเทพกับชลบุรีด้วยเพราะฉะนั้นแฟนคลับคือจ่ายแค่ตั๋วเดียวได้ทั้ง เดินทางงานรับส่งฟรีแล้วก็มาทั้งดูโชว์แล้วก็ได้กินของอร่อยๆมี
ที่พัก
food truck ให้ด้วยครับหลายคันมากๆแล้วก็ได้นอนค้างคืนอีกตื่นเช้ามาก็ได้ถ่ายรูปคู่กันอีกนะครับแล้วก็เรียกว่าได้ใช้เวลาแล้วก็ moment อย่างเต็มที่แน่นอนครับ
7-8 ปีแล้วก็คือยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเรารู้สึกไงบ้าง
โหรู้สึกว่า เรา ได้คนที่ support และเป็นกำลังใจให้เราแบบดีมากเพราะว่าแฟนๆเราตามกันมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เต้ตีแบบเริ่มต้นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเขาก็ยังรักแล้วก็ support กันเหมือนเดิมและคนที่มาใหม่เขาก็รักไม่แพ้กันก็เลยอยากจะขอบคุณ แฟนๆมากๆนะครับที่ติดตามพี่เต้แล้วก็ตีมาโดยตลอดนะครับก็ ในการ ที่เราอยากจะตอบแทนความรักของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำเพื่อว่ามีผลงานให้เขาได้มีความสุขแล้วก็ support กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
พูดถึงแล้วผลงานจะมีอะไรที่แบบทำร่วมกับพี่เขาอีกไหมอ่ะ
ก็ยังจะมีต่อเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสเพราะว่าตอนนี้ ซีรีส์เรื่อง Triage ที่จะไป on ต่างประเทศก็ยังไม่ได้ on เพราะฉะนั้นก็ถ้า
เออ
on แล้วก็อาจจะมี
ได้เดินสาย
เดินทางอีกครับใช่แ
ต่อเนื่องเออ
เป็นประเทศไหนนะคะซีรีส์
ต่ว่า ก็ อาจจะมีญี่ปุ่นด้วยอะไรด้วยครับครับ
เป็นอินเตอร์ก็จะมากขึ้น
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ on ก็เลยแบบยังต้องรออยู่ครับ
และอีก15%ที่บอกว่ายังเหลืออยู่เนี่ยจะเป็น เรื่องสถานที่หรือยังไง
อาจจะเป็นสถานที่เสร็จหมดแล้วครับอาจจะเป็นเรื่องของการลงตัวมากกว่าว่าจำนวนนิ่งแล้วหรือยังแล้วก็เราจะได้วางจุดวางโต๊ะให้เหมาะสมครับเพราะว่ามางานนี้ปกติดูแฟนมีตจะมีแค่เก้าอี้เนาะอันนี้เรามีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้พร้อมที่จะแบบโอ้โหเหมือนชิลริมทะเลอะไรกินข้าวพร้อมกับศิลปินแล้วก็ได้ดูโชว์ด้วยครับจะเป็นแบบบรรยากาศที่
เสร็จแล้ว
fulfill มากๆครับ
อันนี้ตื่นเต้นหนึ่งนะมีตื่นเต้นสองด้วยละครที่กำลังจะ on
ใช่ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้าง
กับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะมันผ่านมาสักพักหนึงเหมือนกันสิใช่ไหม
ก็เรื่อง ถ่ายมาเมื่อ2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็รอปีหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็นผลงานที่อีกหนึ่งผลงานที่ตี๋ตั้งใจมากๆครับอยากจะให้ออกมาให้ดีที่สุด ก็ผลงานเรื่องนี้ก็ทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจออกมาแบบรังสรรค์แบบในทุกๆซีนเลยครับอยากจะให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวพีเรียดแล้วก็เป็นแนวผีด้วยซึ่งเป็นละครที่ แฟนๆช่อง3คิดถึงมากๆอยากจะให้กลับมาฉายซึ่งตอนนี้เดือนพลาดกลับมาแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ชื่นชอบและคนที่คิดถึงกลิ่นอายความเป็นแบบละครช่องแบบละครผีอะไรเงี้ยก็คงจะได้ติดตามเรื่องนี้อย่างมีความสุขครับ
กับรุ่นใหญ่ที่เขาแบบฟาดฟันกันมากของเรามีฟาดฟันกันบ้างไหมคะ
ของเราเป็นแนว สบายใจครับเพราะว่ารุ่นใหญ่เขาแบบฉะกันแบบโหดุเดือดมากแล้วพอตัดมาที่รุ่นเด็กอ่ะก็จะทำให้เป็น
อ่า
relax ในเรื่องครับผมจะทำให้เป็นมุมที่แบบช่วยเหลือกัน แบบ love อะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ เป็นมุมผ่อนคลายของในเรื่องครับ
ตีครับของตีนี่เมื่อสัญญา ตอนนี้เป็นของช่องสามป่ะหรือว่าสัญญาของช่องสาม
ตอนนี้อยู่กับช่อง3ครับก็ยังเหลืออีกหลายปีครับครับเพิ่งต่อไปใช่ครับ
ต่อ
เมื่อปลายปีเลย
ครับ
เพิ่งตอบเมื่อปลายปีปะ
เมื่อปลายปี
ประมาณอีกสัก2 ปีครับ
มีความเปลี่ยนแปลงไหมครับระหว่างที่เราเคยมีสัญญาเดิมกับสัญญาฉบับใหม่เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแตกต่างยังไงบ้าง
ก็ เดี๋ยวนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับแต่ว่าของตี๋ก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่ายัง ทำงานกับช่อง3ปกติอยู่แล้วครับ
แต่พอเรื่องส่วนตัวตัวเราเองนี่คือดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมครับไม่ได้
ครับ ก็หันมาดูแลตัวเองแล้วก็รับงานอะไรก็เริ่มตัดสินใจเองกับคุณแม่ครับก็ให้คุณแม่ช่วยตัดสินใจด้วยก็เลือกรับงานได้แบบโอ้โหหลากหลายเต็มที่เลยครับเอาที่เราชอบแล้วก็เป็นงานที่ เราแบบชื่นชอบด้วยและตรงกับเราด้วยครับ
แต่ละครก็คือเหมือนเราจะต้องเล่นกับยังช่องสามตลอด
ครับละครก็จะเป็นกับทางช่อง3ตลอดครับ
เราสบายใจยังไงคะตีเราถึงได้แบบตัดสินใจต่อกับช่องต่ออะไรประมาณนี้
ช่องสามเหมือนครอบครัวครับเพราะว่าเราเข้ามาตั้งแต่แรกอ่ะผู้ใหญ่ก็ให้ความรักให้ความเอ็นดูเราตลอดแล้วก็ดูแลตี๋มาอย่างดีตลอดโดยเฉพาะพี่ๆชั้นเก้าครับที่ดูแลตี๋มาตั้งแต่แรกๆเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ อยู่ดูแลกันไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปไหนอยู่แล้วครับ
แล้วการที่มาดูแลตัวเองอะค่ะตีมันทำให้เราแบบโตขึ้นไหมในตอนนี้ที่แบบกับคุณแม่ต้องมา
โอ้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นครับก็ปกติเราแค่โฟกัสแค่เรื่องของงานแสดงของเราหรือว่างานที่ เบื้องหน้าคราวนี้พอมาทำเบื้องหลังเองอ่ะก็ต้องใช้ ความคิดอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเพราะว่าบางทีการเลือกรับงานก็เป็นสิ่งสำคัญและการตัดสินใจในแต่ละงานมันก็ต้องดู detail ต่างๆที่ เราใหม่ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ด้วยก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็บวกกับประสบการณ์ของคุณแม่ก็ทำให้เราเลือกรับงานให้สกรีนงานให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเราก็อยากให้งานที่ออกมานั้นดีต่อตัวเองต่อแฟนๆที่ support เราแล้วก็ลูกค้าก็ต้อง happy เพราะว่าทั้ง3คนเนี่ย happy เราก็จะเลือกรับงานชิ้นนี้ครับ
แต่ว่างานนอกจากงานละครก็อาจจะมีผลงานอย่างอื่นให้เห็นได้มากขึ้นใช่ไหมครับสำหรับต่อจากนี้ไป
ครับก็นอกจากละครเรือนทาสที่กำลังจะ on air ในวันที่ 24 มกรานี้แล้วนะครับก็จะมีอีกละครเรื่องหนึ่งก็คือแสนรักซึ่งก็เป็น อีกแนวหนึ่งที่ตี๋ก็อยากให้ทุกคนดูเหมือนกันครับแล้วตี๋ก็เล่นกับกองทัพพีคกับมีนพิรวิทย์แล้วก็ตี๋ก็จะเป็น3คน3อาตี๋หลักที่คอยดำเนินเรื่องในเรื่องแสนรักครับคิดว่าน่าจะประมาณปลายปีน่าจะได้
เออ
on air แล้วครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งขอถามหน่อย
เฮ้ย
ทำ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นเลยเนี่ยคำถามนี้เริ่มตื่นเต้นเลย
ได้
ครับผมอ้าวพี่แอฟเนาะเขาเปิดตัวอะไรเป็นเรียบร้อยอะไรไปแล้วได้แสดงความยินดีอะไรกับเขายังไงบ้าง
FC number one อย่างเราเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ย FC ก็ต้องดีใจอยู่แล้วครับก็เห็นพี่แอฟมีความสุขในทุกๆอย่างที่พี่เขาเลือกหรือว่าตัดสินใจอ่ะเราก็ยินดีด้วยกับพี่เขาอยู่แล้วแล้วยิ่งเห็นพี่เขามีความสุขเราก็ต้องมีความสุขไปด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็
เออ
การที่ เขาได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมีการเติบโตมากขึ้นและการตัดสินใจที่แบบเป็นผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนะในสิ่งที่ทุกๆวันที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะครับเราก็มีความสุขพร้อมกับการที่ตัดสินใจของเขาเพราะเราก็เชื่อมั่นในตัวเขาอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาเลือกออกมามันคือความสุขของพี่เขาอะไรเงี้ยครับ
ได้มีโอกาสพูดคุยกันไหมครับ
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็มีช่วงหนึ่งที่ตี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตีไม่ค่อยสบายพี่เขาก็ทักมาเป็นห่วงอะไรก็มีอยู่ครับ
ก็ยังเป็นเออ
แล้วได้แสดงความยินดีไหมได้ส่งข้อความไปแสดงความยินดีกับพี่เขาไหม
อุ้ยไม่ได้ส่งครับไม่ได้ส่ง
เออแต่แฟนๆแบบแฟนๆหลายคนก็แบบโอ้โห แบบเราแบบไม่ได้เข้ารอบอะไรแบบนี้เออ
ครับยังไงใช่ไหม
ใช่
ก็อุ้ยขอบคุณแฟนๆมากครับที่ตามเชียร์ ตี๋แล้วก็พี่แอฟมาโดยตลอด แต่ใดๆก็ตามแต่ครับก็ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่ใดๆเราก็ support พี่เหมือนเดิม ไม่ห่างหายแน่นอนครับยังเป็นแฟนคลับ number one ในใจพี่ตลอดนี
เออ
อย่างนี้เราจะกล้าเมนกล้าแซวไหมตี
ครับอะไรนะครับ
กล้าเมนกล้าแซวพี่แอฟเหมือนเดิมไหม
ก็อาจจะต้องน้อยลงเพราะว่าต้องเกรงใจ นนท์ด้วย <laughs> พี่คุณด้วยครับ
แต่ยังยืนยันเป็น FC พี่แอฟนะวันแน่นอน
ยัง support แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเรา support พี่แอฟนะครับพี่แอฟก็ support ตี๋ในทุกๆเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นเหมือนแบบพี่น้องในวงการที่คอยดูแลซึ่งกันและกัน อย่างดีมาโดยตลอดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ก็มีงานกับพี่แอฟ
เอาเหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ พรุ่งนี้มีงาน Sight Vision ครับ Sight Vision Center
แซวไหมจะกล้าแซวไหม